ผมว่ามาถึงเวลาละ แปลงร่างนะทุกคน อาโลสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Titan Warfare นะครับเกมใน Roblox เกมที่เด็กๆรักนะครับครับผมเราจะไปเล่น PVE โหมด Survival กันเกมนี้นี่เหมาะสำหรับพวกสาวก Attack on Titan มากเลยนะครับผมนี่เราก็เข้ามาในเกมแล้วเรียบร้อยมันจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์แบบนี้นะทุกคนไปเลยถึงเวลาของเราแล้วทุกคนนะครับผมเกมนี้มันจะนำเป็น wave ไปนะทุกคนว่าเราจะเล่นได้กี่ wave กด F จะเป็นสัญญาณพลุนะครับ เฮ้ยวู กด space bar 2ทีจะเป็นการพุ่ง นี่แบบนี้เลย เฮ้ยนี่มัน ลืมบอกไปทุกคนเกมนี้มันเล่นได้ทั้ง PC แล้วก็มือถือนะแต่ใครที่อยากเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่มีพวกคอมหรือโน้ตบุ๊กเล่นกันในมือถือก็ได้นะทุกคนเกมไม่ค่อยไปกินสเปคเท่าไหร่ลื่นๆครับลื่นๆตอนนี้ผมก็เจอแล้วไททันหนึ่งตัว ตัวนี้ เป็นของผมเอ้า
Bye, have a great time.
เพื่อนแย่งอ่ะทุกคน ตัวนี้เป็นฮิวเลือดบ้านนะทุกคนตัวนี้จะเป็นแบบกับดักทำให้ไททันอยู่กับที่ตัวนี้จะเป็นที่ฮิวเลือดเรา ตัวนี้เป็นเซรั่มไททันนะทุกคนเมื่อเรากินน้ำยานี้เราจะแปลงร่างเป็นไททันได้ ส่วนนี้จะเป็นอัปเกรดเลือดฐานตรงนี้นะทุกคนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาละครับ เปิดตำแหน่งก่อนเลย ตัวแรกของเราตัวแรกของเรา อันนี้ตัวหนึ่งนะครับทุกคน ไปครับผมสุดยอดเลยทุกคน ผมว่าผมต้องได้แล้วตัวเนี้ย เฮ้ย บ้านโดนตีทุกคนลืมบอกไปนะทุกคนเกมนี้เราต้องป้องกันฐานตัวเองนะทุกคนตอนนี้ผมจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะซื้อไททันเซรั่มได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูว่ามันเป็นยังไงเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเราก็แค่พัฒนาฐานตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ฆ่าไททันทุกๆ wave ให้หมดไททันก็จะแบบโอ้ แข็งแกร่งขึ้นและเยอะขึ้นผมก็ต้องไล่ฆ่าทุกตัวเลยอุ้ยสว่าง เฮ้ยทุกคนแก๊สผมจะหมดเติมแก๊สก่อน นี่ที่เติมแก๊สอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ใกล้ๆกระถางเราเลย เพื่อนโดนกิน ผมเก่งมากผมเซียนมากทุกคนผมไปแอบเล่นมานะครับผมเก็บตังค์ยาวๆครับจังหวะนี้เราจะไม่ซื้ออะไรเยอะแยะเราจะเน้นเป็นไททันนะเกมนี้จะมีไททันให้เลือกหลายแบบหลายหลายอย่างที่ทุกคนชอบเลยนะแล้วแต่ว่าใครจะชอบไททันตัวไหนของผมตอนนี้จะเป็นไททันจู่โจมนะทุกคนเพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อตัว <laughs> เย้ย หุ้ย ไม่ต้องกลัวทุกคน ผมเก่งมากเกมนี้ผมแบกได้เลยตอนนี้วิธีดูสกอร์จะอยู่ทางขวาบนตรงนี้นะทุกคนว่าเราฆ่าไปกี่ตัว kill ตัว K นี่คือฆ่าตัว D นี่คือตายนะตอนนี้เราจะเก็บตังค์ให้ถึง 3,000 นะครับนี่เรามีมา 1,800 เราก็ลุยต่อยาวๆครับผมเราจะเช็คได้ว่าของเราหมด ของเราหมดหรือยังตรงนี้นะทุกคนนี่ตรง อุ้ย โหทุกคนตัวนี้น่ากลัวมากตัวนี้มันกระโดดได้ เราต้องรีบฆ่ามันไม่งั้นมันจะฆ่าเราโหทุกคนเห็นตรงนั้นไหม ไททันเหลือ7ตัว โอ้โหซึ่งอยู่ตรงนี้แล้ว7ตัว เฮ้ย อุ้ยโหโดนมันตบอ่ะทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครช่วยผมกันฐานเลย สุดยอดครับทุกคนเหลือตัวหนึ่ง อยู่ตรงนู้น ฟันคอไปครับ 2,500 แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อตัวนี้นะครับให้เราไปกลายเป็นไททันได้ ว้าวอุ้ย ตัวนี้ทุกคนอันตรายมาก พยายามเล็งที่คอมันนะครับทุกคนถ้าไม่โดนคอมันจะไม่ตายนะครับ เกมนี้ถ้ามากับเพื่อนจะเล่นจะดีมากนะทุกคนช่วยกันอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ ผมโดนจับทุกคน ผมโดนจับดิ้นไม่ออกด้วย โอ้เมื่อกี้มีเพื่อนมาช่วยนะทุกคน ต้องขอบคุณเพื่อนมากผมแบบ ไม่ไหวจริงเมื่อกี้ โดนตบที่เผลอเติมของกันนะทุกคน เหลืออีกตัวหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้ 3,000 แล้วนะทุกคนเงินผม 3,000 แล้วผมซื้อไททันเซรั่มเรียบร้อยนะครับผม หน้าตาแบบนี้เลย รอดูนะครับความพิเศษของไททันเซรั่มนะครับผมทุกคน ถ้าเราไม่ได้ซื้อไททันไว้มันจะแปลงร่างไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยนั่นไงมีเพื่อนเราแปลงร่างแล้วคนนึง ขึ้นสีเหลืองๆเมื่อกี้ ตอนนี้เราจะยังไม่แปลงร่างแล้วทุกคน ผมว่ามาถึงเวลาละ แปลงร่างนะทุกคน เนี่ยอุ้ยคนมีเพื่อนผมเป็นไททันลิงคนนึงส่วนผมจะเป็นไททันจู่โจมนะทุกคนเกมนี้มี skin ให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบ อยากได้ skin เป็นตัวเป็นตัวไปผมบอกเลยว่าเกมนี้ดีจริง ต่อยต่อย ต่อยตอนนี้เลือดฐานจะหมดแล้วนะทุกคน อุ้ย มีความสามารถพิเศษของไททันลิงนะครับ จะสามารถปาหินได้และแรงมากๆแต่ข้อเสียคือมันชาร์จนานครับเวลาโดนตีโดนขัดตอนนี้ผมมีเงินไม่พอซื้ออะไรเลยนะคนแต่ละตัวจะมี skill ไม่เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยไททันจู่โจมจะมีพวกแบบมือแข็งคำราม โหมด berserk โหมด berserk นี่จะเป็นแบบ เหมือนเปิดเผาผลาญร่างกายตัวเองเลือดเราก็จะลดเรื่อยๆแต่ damage เราจะเพิ่มขึ้นนี่นะครับผมทุกคนถ้าเราคำรามนะมันจะเป็นการผลักไททันไปให้มันกระเด็นนะทุกคนแล้วก็จะสามารถเช็คตำแหน่งไททันได้นี่ครับ skill 3จะเป็นแบบกำปั้นเหล็กนะทุกคนมันจะสามารถทำให้เราต่อยแรงขึ้น ซึ่งแรงขึ้นเยอะมากต่อย2ทีไททันตายเลยนะทุกคน skill 1ครับ uppercut ซึ่งมันไม่รู้ว่าใส่มาทำไมนะเหมือนต่อยธรรมดาเลย เราจะลุยต่อยาวๆนะครับตอนนี้เรามีเพื่อนเก่งนะทุกคนเราไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะเลยตอนนี้เรามี700นะทุกคนเราจะฮิวเลือดบ้านก่อนนะ นี่เราก็จะลุยกันเรื่อยๆนะครับผมทุกคนไม่รู้จะถึง20 wave ไหมตอนนี้ อุ้ย คำรามก่อนเลยครับเราคำรามเพื่อผลักไททันทั้งหมดที่อยู่รอบๆฐานเรานะครับไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป เฮ้ยเออ เออ เออ อืม อืมอืม อืม โอ้ อืม รู้สึกว่าไททัน wave 10จะเป็นไททันวิปริตทั้งหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าข้อเสียเกมนี้นะทุกคนมัน bug เยอะใครเล่นก็ระวัง bug ดีๆนะทุกคนแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะ แอนิเมชันที่ทำมาก็ดูดีนะทุกคนไม่ได้แย่เลยนะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ให้ถึง1,200นะคนอัปเกรดเลือดบ้านเดี๋ยวดูพลังนี้นะทุกคนขอคำรามก่อนนะแป๊บนึง ยา นี่ครับทุกคนนี่เปิด ultimate หลังนี้แหละทุกคน จะเป็นร่างคลั่งของไททันจู่โจมนะครับต่อยหมัดเดียวตายเลยทุกคนเพื่อนก็ช่วยเราดีมากๆเลยนะทุกคน ไปไหนนี่ต่อยทีเดียวตายเลยทุกคนดูดิแต่ว่าข้อเสียของร่างนี้นะทุกคนเลือดเราจะลดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายเกมนี้ไม่ต้องกลัวตายทุกคนถ้าเราตายถ้าเราสามารถผ่านไป wave ถัดไปได้คนที่ตายจะฟื้นนะครับทุกคนเกมนี้โดยรวมทำมาดีมากนะทุกคนเนี่ยเรือรวม คำราม ถือว่าทำมาครบถ้วนมากเลยนะทุกคน ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะตายแล้วเอื้อ ทุกคน เรียบร้อยครับผมถ้าตายแล้วก็อยู่หน้าที่แบบว่าไปดูเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนตายหมดเกมก็จะ over ทันทีนะทุกคนเฮ้ยนั่น bug นี่ bug ตอนนี้เหลือเพื่อนคนเดียวแล้วทุกคนตอนนี้เหลือเพื่อนคนนี้แค่คนเดียวครับมาดูกันว่าเพื่อนจะรอดไหมถ้าเพื่อนรอดเราจะได้ไปต่อถ้าเพื่อนไม่รอดเราก็จะจบ game over แค่นี้นะครับแต่ส่วนตัวตรงนี้ผมไม่คิดว่าเพื่อนจะรอดแล้วนะทุกคนเหลือไททัน9ตัวกับเพื่อนคนหนึ่งเอาเพื่อนโดนเหยียบทุกคนเพื่อนโดนเหยียบเลือดเหลือแค่นี้เฮ้ยเพื่อนซื้อที่ฮิวมาแล้ว เพื่อนเราจะโดนเหยียบตายแล้วนะทุกคน เพื่อนเราก็ยังไม่มีความพยายามที่จะไม่ลดละนะครับผมดูตัวนั้นดิทุกคนกระโดดไปกระโดดมาเพื่อนคนนี้เก่งมากนะทุกคนคนนี้น่าจะเล่นมานานเรียบร้อยครับทุกคนนี่ เพื่อนโดนจับแล้วนะครับไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ Mission fail ไปครับทุกคนนี่แหละครับผมเกมโดยรวมก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคน สำหรับผมผมให้เกมนี้แบบ สัก7 เต็ม 10เลยนะทุกคนโดยรวมผมให้คะแนนเยอะนะเกมนี้ชอบที่ภาพมันสวยนะทุกคนมันมีอะไรให้ทำเยอะมันมีภารกิจเล่นแบบ PVP PVE ได้นะทุกคนแล้วมันจะสนุกมากเวลาเล่นกับเพื่อนนะทุกคนใครสนใจก็มาเล่นได้นะเป็นชื่อ map ว่า Titan Warfare นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันว่าใครสำหรับใครที่อยากเล่นนะชวนเพื่อนเล่นเยอะๆนะทุกคนเกมนี้ดีๆอยากให้ได้ลองสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย